ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องนิตยา ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาดูขบวนนะคะขบวนยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แห่กฐินนะคะ บ้านบ่อแก้วนะคะ วัดสัทธารามนะคะ
ความสวยงามนะครับและยิ่งใหญ่ เป็นภาพที่จะจารึกไว้ในความทรงจำว่า ในครั้งหนึ่งนะครับเราทุกท่าน ได้มาร่วมกันในการจัดทำจุลกฐินณวัดสัทธารามประจำปี 2566 ในปีนี้ภายใต้บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพญาณวิสิทธิ์พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ ในอำเภอบ้านม่วงฝั่งธรรมยุทธ์นะครับ ก็ถือว่าสวยงามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก่อนที่จะได้นำผ้าพระกฐินอันปราณีตและบริสุทธิ์สะอาดนั้น เข้าสู่โบสถ์เพื่อที่จะให้พระสงฆ์ท่านอปโลกนกรรมทำพิธีอุปโลกต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับที่หน้าเต็นท์ประพิธีนะครับก็มี ชุดแรกนะครับเป็น ชุดรำหางนกยูงรำแพนนะครับจากลูกหลานเยาวชนและสตรีนะครับบ่อแก้ว
เอาไม่ได้แห่รอบสามเหรอ
ตลอดจน ตามไปด้วยชุด
ค่ะ
นางรำชุดสวนะครับนางรำกลุ่มสตรีตำบลบ่อแก้วมาใน การรำแพนหางนกยูงในชุดสีเขียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งภาพครับที่เราทุกภูมิใจศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้ เมื่อเช้านี้นะครับก็ 1,199 ประจำจังหวัดสกลนคร มีทั้งชุดแบบผู้ไทยที่สวยงามนะครับ ตามการจัดลำดับริ้วขบวน
ตัวเองเหมือนเป็นแฟนคลับบอส ไปโดยปริยายเหรอ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
ในการจัดงานในปีนี้นะครับการจัดทอผ้า ประดับกฐินประดับตกแต่งเต็นท์ต่างๆก็ได้รับเกียรติจากหลายๆท่านหลายๆคนหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนนะครับให้การสนับสนุนร่วมด้วยช่วยกัน จนมาถึงตอนนี้ครับ เป็นภาพที่หลายคนหลายท่าน จะจดจำไว้ในความทรงจำว่าในปี 2566 เราทุกท่านได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างบุญสร้างกุศลภายใต้บารมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพญาณวิสิทธิ์ครับ
ขบวนแห่นะคะ ถือผ้าพระกฐินโดยคุณบอยนะคะ บอยปกรณ์ ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ยอดเลยนะคะ งานกฐินนะคะ
ไม่อยู่ในเฟรมค่ะไม่
งานมหากฐินนะคะ
มาอีกรอบปะ มาอีกรอบมาอีกรอบ
ครับซึ่งตอนนี้ขบวนตั้งองค์กฐินนะครับก็ได้ประทักษิณรอบพระอุโบสถ3รอบ และหน้าพระอุโบสถก็มีนางรำนะครับรำเป็นถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการทางสงฆ์นั่นก็คือพิธีการถวายผ้าจุลกฐินประจำปี 2566 ในปีนี้นะครับ
ที่กินข้าว ทำไม เพราะมันไม่ได้ทำความสะอาดไว้ถูศาลาเสร็จก็กลับไปเก็บต้น
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ช่องนิตยาชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะ งานจุลมหากฐินเลยนะคะ ในอำเภอบ้านม่วงใหญ่ที่สุดนะคะ งานนี้งานเดียวค่ะ
ครับจากโรงเรียน
สุดยอดจริงๆนะคะ
กุลธรรมวิทยาคารนะครับวงโยธวาทิตนะครับ
เป็นบุญนะคะที่ได้มาร่วม
ก็ถือว่าเป็นวิทยาที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
มีแขกผู้ใหญ่มากมายนะคะ
ความสวยงามนี้ครับ เป็นความสวยงามความร่วมแรงร่วมใจ ของพี่น้องชาวตำบลบ่อแก้ว พี่น้องชาวอำเภอบ้านม่วงพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง และพี่น้องชาวต่างจังหวัดนะครับ ก็ถือว่า เริ่มต้นท่ามกลางและถึงที่สุดในความสวยงามนี้ ก็จะประจับใจประทับใจของพี่น้องที่ได้มาร่วมงานทุกคนทุกท่าน ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับท่านทิพาพันธ์สุขวิมล นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้
สวัสดีค่ะ
นะครับที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าเวลาอันมีคุณ มาเป็นประธานในพิธีนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่และสวยงามตลอดจนนะครับเพื่อทำให้การจัดงานในวันนี้กับการจัดงานทอดจุลกฐินประจำปี
สาธุนะคะสาธุ
2566 วัดสัทธาราม
สา
ได้สมบูรณ์แบบเต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขรอยยิ้ม
สาธุค่ะ มีรอบสองนะคะ
และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสมัครสมานสามัคคี
เป็นบุญนะคะมหากฐิน
ในปี 2566 นี้ครับ อย่างที่กับผมนำเรียนนะครับขบวน
สวยนะคะกำนันตำบลบ่อแก้วนะคะมาในชุดเสื้อคามนะคะ
ประกอบไปด้วยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เป็นนำกีบนะคะ
พี่น้องพุทธศาสนิกชนหัวหน้าส่วนราชการ
ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของตำบลบ่อแก้วนะคะมีผู้นำที่ดีนะคะ
ต้นเงินนะครับนางประจำหมู่ นางรำหางนกยูง โรงพยาบาลบ้านม่วง
นี่จะเป็นคณะผู้นำนะคะนำหน้านะคะ
นางรำนะครับและชมรมสี่สอสูงวัย
นี่ไม่เป็นประเพณี กฐินนะคะ
สตรี ตำบลบ่อแก้วและแขกผู้มีเกียรติร่วมแห่ฟ้อน
บ้านเรา
ความสวยงามนะครับส่วนด้านในมณฑล
รอบที่สองนะคะเราจะแห่รอบโบสถ์ไป3รอบนะคะ
พระอุโบสถนั้นเป็นการทำประทักษิณรอบพระอุโบสถ3รอบ ก่อนที่จะได้อัญเชิญผ้า เข้าสู่โบสถ์พระอุโบสถ เพื่อทำการถวายจุลกฐินประจำปี 2566 ถวายแด่พระคุณท่านผู้ที่จำพรรษา ในวัดสัทธารามแห่งนี้เป็นลำดับถัดไปนะครับ
ผอคนสวยนะคะผอคนสวยโรงเรียนบ้านม่วงอนุบาล บ้านม่วงนะคะ สวยมากนะคะ
ก็ถือว่าเป็นรวมน้ำใจ เป็นความยิ่งใหญ่เป็นความสมัครสมานสามัคคี ที่ทำให้จุลกฐินซึ่งเป็นกฐินที่ ต้องอาศัยความเร่งด่วน อาศัย การรวมน้ำใจกันนะครับจนมาถึงวันนี้ ทั้งในส่วนของภาครัฐเอกชนตลอดจนพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนทุกท่าน นะครับก็สวยงาม เป็นภาพที่ ผู้ดำเนินการจัดทำนะครับตลอดจนคณะกรรมการภายใต้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานวิสิทธิ์กรรมการ ถ่ายทอดเจตนารมณ์ของผู้เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่บิดามารดาผู้ปกครอง นะครับได้นำไปสืบสานต่อในอนาคตเพื่อสานต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามพุทธบัญญัติ ตามที่ได้ระบุไว้ในพระไตรปิฎกและตามที่ได้ระบุไว้ในขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีต่อไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งนะครับ เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
เอา แค่สองไม่ใช่เหรอรอบที่สามไม่ใช่เหรอ
ชช้างบใบไม้
เอารอบที่สามนี่นะ
4094กรุงเทพมหานคร
ว่าไปจะเจ้ากระได
ชช้างบใบไม้ 4094 กรุงเทพมหานคร
พ่อแล้วบ่
แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับกไก่พอพาน2910ก็ ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถนะครับมาช่วยมาถอยรถให้ด้วยนะครับ
ครบแล้วนะคะ3 รอบนะคะ